สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Impact TV กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพามาแนะนำกับงานใหญ่แห่งปี ซึ่งก็คืองาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 34 ซึ่งจัดขึ้นวันที่ 27 มีนาถึง 7 เมษาที่อาคาร Challenger 1-3 ตั้งแต่เที่ยงถึง 4 ทุ่ม และวันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมงานนะคะ สามารถซื้อตั๋วราคา 100 บาทได้ที่จุดจำหน่ายตั๋ว แล้วก็นักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบเข้าชมฟรีค่ะ ส่วนอีกบูธหนึ่งนะคะที่จะพามาดูก็คือบูธของ Toyota ซึ่งไฮไลท์ปีนี้ของ Toyota ก็คือการเปิดตัว New Vios รุ่นใหม่ New Vios ใหม่มีให้เลือก 6 รุ่น 7 สี ทีมวิศวกรได้แรงบันดาลใจในการพัฒนาเพื่อให้ New Vios เป็นรถยนต์ที่มีความคุ้มค่าเหนือราคา ภายใต้แนวคิด Value Beyond Belief หากใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่บูธของ Toyota ได้เลยนะคะ ส่วนอีกบูธหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือบูธของ Rolls-Royce ซึ่งบูธเดียวเนี่ยก็มีมูลค่ารวมกว่า 120 ล้านบาทแล้ว โดยไฮไลท์ของ Rolls-Royce ปีนี้เป็นการเปิดตัวรถยนต์รุ่น Ghost Art Deco คันแรกที่จะขายในประเทศไทย และเป็นหนึ่งในรถยนต์ Art Deco Limited Edition ซึ่งมีเพียง 35 คันทั่วโลกเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 34 ถูกใจคอคนรักรถกันไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ก่อนที่จะลากันไปวันนี้ เรามีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกัน โดยตอบคำถามเข้ามาว่างาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ โดยส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ด้านล่างนี้ค่ะ หมดเขตภายในวันศุกร์ที่ 29 นี้เท่านั้นนะคะ